สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง fullmag นะครับ แล้วก็ช่อง fullmag นอกจากจะมีทาง YouTube แล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อ fullmag เช่นเดียวกันนะครับ หากจะกล่าวว่าปืนลูกโม่.38 ในมิติลูกโม่ 5 นัดนะครับ ถ้ามีพูดถึงสมิธเวสสันโมเดล 60 จะเป็นไปไม่ได้นะครับเจ้าสมิธเวสสันนะครับโมเดล 60 นั้นที่ได้รับความนิยมก็มีอยู่ 2 ขนาดลำกล้องนะครับ ก็เป็นลำกล้อง2เซน1/8นะครับ แล้วก็ลำกล้องขนาด 3 นิ้ว full lug แบบนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ เจ้า 3 นิ้ว full lug กระบอกนี้นะครับ ก็เป็นของน้องท่านหนึ่งนะครับที่เป็นสมาชิกมาใช้สนามนะครับ ก็ได้ขออนุญาตท่านนะครับเพื่อรีวิวปืน.38 full lug สมิธแอนด์เวสสันรุ่นนี้ไว้นะครับ เจ้าสมิธแอนด์เวสสัน โมเดล 60 รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่น พัฒนาที่ 17 นะครับ การดูก็สามารถดูได้ที่บานพับโม่นะครับว่าเป็นโมเดล 60-17 นะครับสำหรับโมเดลรุ่นและก็ซีรีส์นะครับ ตัวปืนทางด้านซ้ายนะครับสมิธเองก็ เล่นลวดลายไว้อย่างสวยงามนะครับ ซึ่งตัวปืนทำด้วยสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับลำกล้องยาว 3 นิ้วนะครับแล้วก็เจ้าปืนกระบอกนี้นะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายคลึงกับสมิธโมเดล 686 นะครับย่อส่วนลงมานะครับ สามารถใช้กระสุน.38 Special แบบบวก P ด้วยนะครับ และรุ่นนี้นะครับปุ่มปลดโม่นะครับเป็นแบบใหม่นะครับซึ่งก็ให้ อารมณ์ในความรู้สึกในการปลดโม่ได้อย่างง่ายดายนะครับ โม่หมุนทวนซ้ายตามแบบฉบับของสมิธเวสสันนะครับ ตัวล็อกโม่นะครับเป็นแบบวงรีรูปใหม่นะครับไม่ใช่เป็นตุ่มเล็กๆนะครับศูนย์นะฮะศูนย์ให้มาเป็นแบบศูนย์ยิงเป้านะครับสามารถจับเองได้อย่างคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับทางด้านขวานะครับสมิธเองก็สลักไว้ด้วยนะครับว่าสมิธแอนด์เวสสันที่ลำกล้องด้านขวานะครับที่โครงปืนก็มีสถานที่ผลิตนะครับ ด้ามยางมันเป็นแบบด้ามยางแบบหางนกกระตั้วนะครับจับแล้วก็ได้อารมณ์ความรู้สึกที่กระชับมือดีนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็ยังมีระบบล็อกตัวปืนจากระบบ key นะครับเป็นลูกกุญแจนะครับซึ่งสมิธเองก็แถมมาให้นะครับ2ตัวเลยนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเพียงแต่คร่าวๆนะครับตามที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปและก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งในการเลือกซื้อเท่านั้นเองนะครับและถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็คลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปสวัสดีครับ